ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seal M SEA กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำว่าเราควรแลกอะไรในร้านค้า Clover ดี และใบ Clover เนี่ยแลกอะไรได้บ้างนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใบ Clover โดยพื้นฐานแล้วนะครับเราก็จะได้รับจากการล่ามอนตี monster แบบปกติ เวลาเราไปฟาร์ม เราก็จะได้รับใบ Clover 4แฉกมา หลังๆก็จะอาจจะมีวิธีได้มากกว่านี้ แต่พื้นฐานแล้วใบ Clover วันๆหนึ่งเนี่ยเราก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะ แต่ได้เยอะในที่นี้มันก็อาจไม่เพียงพอต่อการใช้อยู่ดี ในส่วนของการที่เราจะแลกใบ Clover นะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ NPC ตัวนี้ Winter สังเกตที่เด็กผู้หญิงหรือว่าสัญลักษณ์เป็นรูปใบ Clover ก็ได้ครับที่เมืองเอริม หรือว่าเราจะดูที่ NPC ตรงนี้เอาก็ได้เหมือนกันเราก็กดไปที่ Clover นะครับเราก็จะพามาให้ NPC ให้อัตโนมัติ ในร้านค้าพวกนี้นะครับก็จะมีของแลกเป็น Clover Capsule ใช้ 20 ใบ Clover ในการ craft 1 ลูกแคปซูล จะสุ่มใบ Clover ใหม่นะครับตั้งแต่ 5 ถึง 300 ใบ อันนี้เขาก็จะมี quest ให้เราใช้งาน Clover Capsule อยู่ เราสามารถมาสร้างแล้วก็ทำ quest จากตรงนี้ได้นะครับเผื่อไปเจอ quest ระดับ S quest ระดับ A ในการ report มันมีอยู่แล้ว ส่วนมาก quest เขาก็จะให้เราทำอะไรแปลกๆแบบนี้แหละครับ ส่วนต่อมานะครับในร้านค้า Clover เนี่ยก็จะมีของบางอย่างที่เราจะ craft ได้ต่อวันแบบจำกัดจำนวน อย่างเช่นเศษชิ้นส่วน skill book ในส่วนนี้ก็จะใช้ 50 ใบ Clover ต่อการแลก 1 ชิ้นนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเราจะสามารถ craft ได้สูงสุดอยู่ที่ 5 ชิ้นต่อวัน ถ้าถามว่า craft อะไรคุ้ม อันเนี้ยก็ควรที่จะต้อง craft เพราะว่าเอาไว้อัปเกรดเลเวลของ skill ยังไงก็ต้อง craft ติดไว้นะครับ ส่วนถ้าเป็นอันอื่นก็จะเป็นอันนี้เลยครับ นั่นก็คือการที่เราจะสามารถทำ quest board ได้มากขึ้น อย่างที่รู้กันนะครับว่าเกม Seal M เนี่ยเขาไม่ค่อยมี quest อะไรให้เราทำนอกจาก quest หลักก็จะมี quest board ที่จะได้ EP ค่อนข้างเยอะ ส่วนถ้าเราไปตีมอนเนี่ยมันจะได้หลัก 10 ใช่ไหมฉะนั้นถ้าเรารี quest board และทำ quest ระดับ S การที่เรามีคูปองเพิ่มทำให้เราสามารถทำ quest ได้เพิ่มเติมเนี่ยจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ฉะนั้นถ้าใบ Clover เราเหลือเราสามารถมา craft ปองอันนี้ได้ เพราะว่าวันหนึ่งเราจะสามารถ craft ได้อยู่ 10 ใบด้วยกัน ส่วนอันต่อมาจะเป็นใบไม้ ซึ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญเช่นกัน เพราะว่าจะสามารถ craft ได้ 1 ใบตอน 1 สัปดาห์ โดยพื้นฐานแล้วถ้าเราหาใบ Clover ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็ไปแลกอันบนน่าจะคุ้มกว่า แต่ถ้าเราไม่ได้ทำ quest board เราสามารถเก็บรวบรวมใบ Clover เพื่อมา craft อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าเรามีของเหลือเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็ยังมีให้ craft พวกเหยื่อตกปลา เหยื่อนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ไอเทมราคาแพงค่อนข้างหลายอย่างนะครับ แต่ก็ต้องใช้ 100 ใบ Clover แลกได้ 4 ลูกดอก มีเหยื่อแบบปกตินะครับใช้ 10 ใบ Clover มีขวด EP ต่างๆ มี combo มีผ่านนะ ถ้าส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราขาดอะไร แต่ที่ผมให้แนะนำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคูปองในการ request กับชิ้นส่วนการอัพ skill เพราะพวกนี้เราต้องใช้เยอะมากๆนะครับฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม Seal M SEA หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ถ้าชอบก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย